มาพี่น้องมา มื้อนี้อ้นศิลปะสิพามาซิมปลาร้าหรือปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มื้อนี้ก็สิกินกับหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้ต้มพี่น้อง นี่ นี่ มา พี่น้องมาลองกันพี่น้อง สิแซ่บจั่งใดพี่น้อง เบิ่ง มื้อนี้เน็ตเฮาสะดุดบ่ นี่พี่น้อง ปลาแดก ยำเป็นโตแล้วพี่น้อง บ่ต้องจีกพี่น้อง หน่อไม้ก็สิกินแค่หน่อเดียวพี่น้องเด้อ นี่ นะ ลุยพี่น้อง มอมเลยพี่น้อง นี่เป็นโตแล้วพี่น้อง จัดการ เกือบคาคอพี่น้อง